สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของนอสตาอยู่ครับ ที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับ ที่ท่านติดตามผมอยู่ในขณะนี้ครับ วันนี้ครับนอสตานิวครับ มารายงานผล หวยหุ้นตลาดหุ้นทั่วโลกวันนี้ครับ ของวันที่สี่ครับถูกถึงห้าสิบเอ็ดประตูนะครับ วันนี้ถูกห้าสิบเอ็ดประตูนะครับ นี่ครับ ให้ดูเลย ที่มาร์กสีไว้คือถูกครับ นี่คือรายการตลาดครับมาถูกฮานอย พิเศษหกหนึ่งบน ฮานอยปกติ ถูกหนึ่งสองล่าง แล้วก็ วี ไอ พี ถูกเจ็ดหนึ่งล่างครับ นี่คือรายการตลาดนะครับนี่คือ ออกไปแล้ววันนี้ครับทั้งหมด ถูกไปถึงห้าสิบเอ็ดประตูนะครับคือตรงนี้ นะครับ นี่คือข้อมูลของวันที่สี่ ต่อไปนะครับข้อมูลของวันที่ห้านะครับคือวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ ท่านที่ชื่นชอบครับท่านพี่น้องคนไทยที่ติดตามผมอยู่ในช่อง YouTube นะครับ ท่านแคปหน้าจอเลยครับ แคปหน้าจอไว้แล้วผมจะอธิบายฟัง นี่ครับ มันเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มันเยอะ มันไม่ยากหรอกเวลาท่านจะเล่นท่านก็เอาเฉพาะเลขติด ติดเก้านี่เห็นไหม เลขติดเก้าครับมีกี่ตัวติดสามมีกี่ตัวติดแปดมีกี่ตัวครับดึงออกมาเล่นเลย ดึงออกไปเล่น ตั้งแต่สามทุ่มครึ่งวันนี้ครับคือ หวยหุ้นตลาดหุ้นยุโรปครับ อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ตกเที่ยงคืนมาก็ดึงไปเล่น ดาวโจนส์ นะครับ มีดาวโจนส์นี่ครับ อันดับแรกก็ดึงไปเล่นอังกฤษเยอรมันรัสเซียครับช่วงสามทุ่มครึ่งไปหา สี่ทุ่มห้าทุ่มครับ ต่อมาก็ ไปดาวโจนส์ครับจะมีดาวโจนส์ปกติธรรมดาดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์ครับ ไปจนถึงเที่ยงคืน หรือในขณะนี้นะครับนี่ตอนนี้ขณะนี้ครับ ถ้าท่านอยากจะดึงเอาไปเล่นครับเอาข้อมูลตัวนี้ครับ ของวันที่ห้านี่ครับไปเล่นนี่ครับนี่ เล่นลาว วี พี ครับนี่ นี่ช่วงระยะนี้จะออกครับลาว วี พี ลาวดาวลาวเวียงจันทร์ลาวคิง นะครับ ลาวสามัคคีลาวสตาร์ วี ไอ พี ลาวกาชาดลาวเฉพาะกิจ ลาวจำปาสักนะครับอะไรเยอะแยะมากมายครับเล่นได้เลย นี่ครับข้อมูลตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้น ตลาดหุ้นหวยหุ้นทั่วโลกนอสตานิวล็อกครับ นำมาเฉพาะตัวที่ติดเก้าติดสามติดแปดไปแทงแล้วท่านจะโชคดีครับ สุดท้ายนี้ครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็น เพื่อนกับนอสตานิวครับไม่ว่าอยู่ในประเทศไทยอยู่ต่างแดน อยู่ในยุโรปหรือในอเมริกาหรือในเอเชียนะครับ ที่ท่านชื่นชอบ แคปหน้าจอตรงนี้นะครับนำไปเล่น แล้วท่านจะโชคดีอย่าลืม ตอนนี้ไม่มีตัวตัด ดึงเฉพาะเก้า สาม แปดที่ติดเก้าติดสามมาแทงแล้วท่านจะโชคดีครับ ขอให้พี่น้องทุกคนจงโชคดีครับสวัสดีครับ